แม่เช็ดแหละ
แม่เช็ดแหละ เป็นไงบ้างอะ
ดีไหมดีไหม
ยาก ก็ได้ 9.5 เต็ม 10
นี่ 0.5 หายไปไหน
ไม่ค่อยอยากจะบอก
ตอนกับแอม
ใส่ผมนิดนึงผิดเลย
ใช่
ใส่เอสเกินไปตัว
สวยเกินอาจารย์
ใส่สองตัว
โล่งหน่อยอ่ะ ก็โอเคเนาะ
ไม่โอเหรอ
เออไม่โอพี่ว่าไม่โอ
พี่ว่า
พี่ไม่เคยสอบได้ 9.5
จริงๆมันต้องได้
เป็น
เต็ม 10
เต็มอ่ะ
พี่พี่ได้8พี่ก็โอละ
พี่ว่าเนี่ยเขาจะได้เต็ม
ไม่
ไม่ มันควรไม่ได้คะแนนเนี้ย
จริงๆปกติเราได้เต็มตลอด
จาก skill นี้แล้วเขาจะได้
ไม่มันไม่ควรได้คะแนนนี้อ่ะ
วิชาอะไรเนี่ย
มันควรได้น้อยกว่านี้
ฮะ
วิชาอะไรอ่ะ
หรอ ก็ดีแล้ว
เออ
เอางั้นก็ดีแล้วดิ
ดีแล้ว เฮ้ยแสดงว่าสำเนียงดีดิ
วิชาอะไร
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
Hey, good morning.
เออ อย่างนี้แหละ
Hey, good morning here. And my friend
บองชู
เขาฟังไม่รู้เรื่องไง
My name is
ใช่ฟังไม่ออกว่าพูด
พูดอะไรวะ
ว่าฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
อะไร
คนฝรั่งงงอ่ะ
เอาพูดต่อเร็วพูดต่อ
ไม่พูด
เอา
โอ้
อาย อายพ่อ
เอาคนพูดกับน้องดิคุยคิตตี้อะ
Good morning
เฮ้ยแต่แต่งแบบนี้ดีนะลูกแต่งอย่างนี้แต่งอย่างนี้
แต่งหน้าเหรอคะ ใช่
นี่คือมันคิ้วหนา
พ่อชมเลยทุกครั้งเลยเลยที่แต่งหน้าเองจะไม่แต่งสวยใช่
อันนี้คิ้วจริงใช่ไหม
คิ้วจริง
ขึ้น
หนาไป
ถูสิ
แล้วคิวขึ้นแล้วคิวขึ้นแล้ว
นิดนึงเนาะ เออคิ้วขึ้นแล้ว
ถูสิ ระวังติด
ถูสิ ถูสิ ถูสีติดเต็มเลย
มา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 
ไม่เอา มันกำลังขึ้นหลังจากที่โดนกันมา มันจุดจู
เนทไปสักคิ้วสามมิติป่ะเนี่ย
ไม่
บ้าเหรอ
เนทมีคิ้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไม่ถ้าคนมีคิ้วอยู่แล้วเขาต้องไปสไลด์คิ้ว
แต่ตอนนั้นน่ะโกนทิ้ง
อ๋อเหรอ
ต้องการออก
แต่เนี้ยไม่เคยโดนสไลด์ไม่โดนสับ
ก็เห็ นหงทามนึกว่าเนททำเพราะว่า
สับครึ่ง
เนี่ยมัน
มันหนาขนาดนั้นไงวันนั้นไง
ไม่เอาเนี่ยเห็นชอบเลย ไม่คือการมีคิ้วสามมิติอ่ะ
ไม่ใช่ ขอ
มันแปลกมากเลยนะ ถ้าเอาจริงๆนะถ้าการที่แบบว่าชีวิตจริงเนี่ย
เออจริง
เวลาเราล้างหน้าแล้วคิ้วหนาเตอะอยู่ตลอดเวลามันใช่ปะ
ใช่
ไม่นะมันคิ้วจริงไง
ไม่มันคิ้ว
เฮ้ยแต่วันนั้นมันหนามากเลยนะพี่
รับใช้ไกลหน่อย
มันแล้วแต่มือวันนั้นอ่ะ
มือใครวะไม่น่าตีจริงเลย
ไม่รู้ ไม่มันเป็นปาดอย่างนี้กันแล้ว
ไม่เคยไป
ใครพาถ่ายคิ้ว
เหรอ
นี่ก็เชื่อ
มั่ว
เอ้ยเขาเป็นคนเชื่อคนง่าย
แอคหน่อย
จ้ะจ้ะ
อ๋อ อะไร
ไม่เป้ามีอยู่แล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่จะมีใบรับ
เพิ่มพวกความสูง
เป็นใบที่หลัง
จริงๆเนี่ยแต่คิ้วยาวถึงนี่นะ
เหมือนหนังจีนเหมือนหนังจีน
เขาตัดมาถึงนี่
ไม่นางงูเขียว
เดี๋ยววันนี้ไปเติมคิวให้เน็ตยาถึงนี่เลย
แล้วหนวดก็ยาว
หนวดถึงยาว
อีกหน่อยจะมีเขาอ่ะโดนกู
ต้องห้ามมอง
อ๋อวันนั้นลืมตัดโกนพี่กูแกล้งเลย
แกล้ง เออ
เซ็งเซ็ง
แต่ตอนนี้ก็ยังมีเท่าเดิมแหละ แต่ไม่เคยโดนซูมขนาดนั้น
แล้วบอกผู้หญิงมีหนวดอะเซ็กซี่
เหรอ
ใช่เหรอ
หรอเราไง หรอวะ
อย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐาน ดูหน้าเนทดิ <laughs> หน้าเซ็กซี่มาก
โอ้หนู ไม่จะ ที่หนูพยายามแบบว่า โอเคพยายามคิดอย่างนั้น แต่หนูก็ไม่ได้อะไรนะ
เดี๋ยวเข้าข้างตัวเองกัน
เออ
เข้าข้างตัว
จ้ะ
ไม่เป็นคนคิ้วดกมี
เอง
Good morning teacher and friend.
หนวดเงี้ยเซ็กซี่สวย
ได้แค่นี้ใช่ ไหมเนี่ย
My name
พูดถึงตัวเองนะ
is นิสาชนสุเรสง
เอาพูดดิอ่ะ
จ้าเจียหาว
Today
แล้วอันนี้คืออะไร
เพื่อนเพื่อนในนั้นอีกสองคนไง
อ๋อ
อ๋อ
คิดว่าอันนี้แหละที่โดนตัด
ไม่ใช่ ไม่มี
มารยาทอังกฤษ
เอาพูดต่อดิไม่เอา
เอา
เอ้าแนะนำตัวอย่างเดียวเลย
โอ้โหนั่น 9.5
คุณมอส แล้วก็วนมาหาคุณมอสนี่อีกทีหนึ่ง ไม่เอา
เอาไม่
ไม่เอา
หน่อยเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวไม่มีใครลบแล้วไม่มีใครลบแล้วไม่มีใครลบแล้ว
ไม่ ไม่เอา
ไม่มีใครบอก ไม่มีใครบอก
อย่าพูดเลย
ไม่มีใครขอ
อย่าพูดอย่าพูดเลย
ไม่ต้องพูดหรอกเน็ตอายเขา
เออพูดเลย
Good morning teacher
นี่ teacher เหรอ
and friend ครูอาจารย์จากก็นั่งหน้าซะเหลือเกิน อยู่นึงเหมือนจะจับผิดไฟบนหน้า ไกลมาก
ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
ฮะอะไรนะ พี่ต้องอย่าลืม